เอา easy แล้วกันนะ ก็ไม่เคยเล่น ภาพ เฮ้ย โทรศัพท์พี่แรงอีหนู <laughs> แมรี่เวอร์ชั่นคุณยายแก่หนังเหี่ยวนะครับนะ คุณแมรี่ แมรี่แก่ เออ แมรี่เวอร์ชั่นแก่นะครับนะ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวหรอก แม้ว่ามันก็เหมือนกับเราเล่นเซอร์แล้วก็มีฮันเตอร์มาไล่เรา นั่นแหละนะ โอ้ แต่มันก็น่ากลัวอยู่ดีวะ โอเค เล่นยังไงวะ นะ ก็จังหวะที่เรารอหูฟังเนี่ย ก็ต้อง ชึบ นะครับนะ ตอนที่ผมดูเขาเล่นมาเขาให้ทำอย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ มันก็เหมือนแมรี่ที่แก่มาไล่เรา ถ้าคนเก่งนะครับ เขาต้องวิ่งไปใส่ผีเว้ย ก็มาดิครับ เอาล่ะ เราฟื้นขึ้นมาอีกรอบแล้วนะ ก็คราวหลังเราก็ไม่ควรไปทำอะไรอย่างนั้นนะครับนะ ก็ไม่ควรนะ ไม่ควรเด็ดขาดเลย โอเค ก็มาดิครับ ไม่แค่คุณยายแกนี่ทำอะไรได้น่ะ ยายแก่แท้ๆน่ะ ไปเลี้ยงหลานเถอะนะ ไป ไป ไปไหนก็ไป ไม่ต้องมายุ่ง เออ กลัวลดเสียงก่อน มันเสียงดังเกินนะ เสียงโคตรดังเลย มันตีหลัง โอ้โห หัวแตก แอบ เฮ้ย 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 มันน่ากลัวจังวะ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ อ่านไม่ออก เฮ้ย ก็มาดิครับ คุณยายแกนี่ แค่แมรี่อะ เออ ผมเป็นน้ำหอมอะนะ <gasps> ก็มาดิครับ มาดิ มาดิ เออ เก่งจริงก็มา มา เป็นแค่แกรนนี่ที่ไม่มีกระจก มันก็เหมือนแจ็คที่ไม่มีหมอก ไม่มีหมอก นะครับนะ แล้วจะกลัวทำไม ก็แค่ยายแก่ แมรี่ที่แก่แล้วนะครับนะ เก่งจริงก็มา มาดิ มาดิ มาเลย อู้ กับดักข้างล่าง ก็มาดิครับ ต้องทำยังไงกับกับดักอะ ฮะ ทำไงวะ เหยียบจะตายไหมวะ ไม่รู้ เออ ลองเหยียบดู ถ้าเราไม่ เออ แกรนนี่ เฮ้ย แมรี่ ไม่เอา ไม่เอา อย่านะ อย่าเมเตะ เออ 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 อยู่ไหนอะ อยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย มาตีหัวสักทีสิ ว่าจะเริ่มเกมใหม่ดิ เฮ้ย ทำไมวะ เฮ้ย มาดิ เก่งจริงก็มา มาดิ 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 ไม่ใช่แมรี่ ไม่ใช่แกแท้ๆน่ะ ไม่ใช่ยาย โอ้ เข้าใจแล้ว ก็ว่าทำไมไม่มาตี อ้าว มันมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เก่งจริงก็มาดิ เออ ไม่ใช่แมรี่แท้ๆน่ะ ทำอะไรได้น่ะ ปิดประตูไม่เป็นด้วย เออ ก็มาดิ มาดิ มาดิ แอบ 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 แอบได้ไหม แอบไม่ได้ เออ จริงๆก็มา พี่สายจุ๊อีหนู พี่น้ำหอมเทียร์ C ตกจากเทียร์ B เรียบร้อยแล้วนะครับนะ มา มาดิ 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 เก่งจริงก็มา มา มา พี่มีไม้นะ อยากหัวแตกไหมฮะ ไม่ใช่แมรี่แท้ๆจะมาทำอะไรพี่ได้ฮะ มันเป็นไล่น้ำหอมของพี่อย่างนั้นเหรอ หืม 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 เก่งจริงก็มา มาดิ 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 มาเลย มาเลย อย่าเข้ามานะเว้ย อย่ามานะ อย่านะเว้ย กลัวนะเว้ย กลัว กลัว กลัวอยู่ กลัว เฮ้ย กลัว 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 วันนี้ทำอะไรวะในเกมเนี้ย มาดิ เออ เก่งจริงก็มา มาเลย มาสิ มา มาดิวะ ทำไมไม่มาวะ เป็นแค่ยายแก่แท้ๆน่ะ เป็นแค่ถือกระบองน่ะ ทำอะไรฉันได้ฮะ ยายแก่ถือ เอ้ย ทำไมรูปมันขึ้นมาเอง เดี๋ยว เดี๋ยว ชักไม่ใช่ละ คุณกลัววะ ไม่กลัววะ กลัววะ กลัววะ แต่กลัวแล้วไง ถ้ากลัวแล้วทำอะไร คุณจะทำอะไรได้ฮะ คุณจะทำอะไรต่อไปได้ ถ้าคุณกลัวน่ะ มาดิ มาดิ เก่งจริงก็มาเลย คุณยายแกนี่ เก่งจริงก็มา มา มา มาดิ ปิดประตูยังไงวะ ว้าย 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 ทุกคนช่วยด้วย แอบ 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 นี่สเต็ปนักแข่งอยู่เนาะ มาดิ มาดิ ฮะ มาเลย มาเลย ไม่เห็นฉันนะสิ อาจารย์ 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 เห็นไหม เอาเบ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  อาจารย์ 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 ว้าว ว้าว กลัวว่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ แล้วทำอะไรของเราเนี่ย อยู่ดีๆ ไม่ชอบไง เออ ย้ายไปเล่นไอ้นี่ดีไหมวะเนี่ย อะไรวะ Honkai Impact ดีไหมวะเนี่ย เออ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากเล่นแล้ว ฉันทำอะไรของฉันน่ะ โอ้ นี่มันห้องอะไรเนี่ย โอ้ ห้องใต้ดินทุกคน โอ้ ว้าว ก็มาดิครับ คุณยายแกนี่ มาเลย มาเลย ผมไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวแล้วจริงๆ นะ ไม่กลัวแล้วจริงๆ นะ เอ้า สวยแล้ว เมก สวยแล้ว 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 อะไรเนี่ย เฮ้ย ทุกคนผมตาย ตาย ก็มาดิ มาดิ มาดิ มาเลย มาเลย มาดิ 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว้า
やめてください。
เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็น เรียกว่าไรเดนเหมยของผมเองนะครับ น่ารักใช่ไหมล่ะ แล้วลูบหัว
館長から見たらまだ子供なんですね。
เออ น่ารักมาก ฮะ นะ เนี่ย เราลองลูบหัวอีกทีนึง
館長から見たらまだ子供なんです。
เออ น่ารัก อ่านมาต่อสู้อย่างเดียว นี่นะครับ โอ้ น่ารัก โอ้ ซูม ซูม โอ้ เย่ โอเค มา
館長。
โอเค 館長 อย่า พวก ชึก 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 หลบแบบดิจิตอล โอเค โอ้โห คอมโบไม่ถึง 25 เลยแม่ ภารกิจจะเสร็จไหมเนี่ย ก็มาดิครับ ให้สาม ให้สี่อ่ะ หลบ ฟาด สวน สวบ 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 หลบอีกที สวบ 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 โอ้ มันไม่สั้นอย่างเลยเว้ย แม่แขนสั้นอย่างกับอัลตินะครับนะ บัตรคุณได้เท็จ โอ้โห ชุก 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 ฟอม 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 อย่างที่บอกแล้วครับ จะไม่ได้ตัวหัวสีชมพูนะ ซึ่งมันวิ่งเร็วมากเลยนะครับนะ หลบแบบดิจิตอลหนึ่งสเต็ป โอ้โห โคตรเท่ ชึบ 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 แล้วก็กดค้างว่า แล้วก็ช่วง ช่วง ช่วง เชียง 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 โอ้โห โคตรแรงครับ โอ้โห เอ้า มาดิ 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 พี่ให้ 10 เลย อีหนู อีหนู ไหน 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 อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก โอ้ ต้องแหกปากนะครับ เสียงต้องดังกว่าเสียงฝนนะครับ ตอนนี้นะ หลบอีกหนึ่ง หลบ ไม่หลบนะ เดี๋ยวคอมโบเราไม่ได้นะ อุ้ย กดอัลติได้สวย โอ้ โช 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 โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บอัลติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห เสียงฝนแรงมากนะครับนะ เสียงฝนดังกว่าเสียงผมอีก แล้วนี้ผมก็กดอัลติอีกรอบครับ โอ้ ชุง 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 โคตรเท่เลยว่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの